สบายดียามเช้าพี่น้องว่องปลายทุกคน วันนี้ก็น้องขิงมาทำงานเรียบร้อยเนาะ จะไปหาเก็บผักก็ด้วยพี่น้อง ผักบง นี่เก็บยอดผักบงเนาะพี่น้องเนาะยอดงามงามบ่เก็บก็จังได้บูสิได้นี่ยอดนี่เห็นบ่มันลามมาแล้วนี่โอ้ยอ่อนๆใช่พี่น้อง ล่างเลย เอาไว้กินกับส้มตำผัดคั่ว อืมเอาไปตำก็ได้ ผักบงอันนี้นะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อสวยๆทั้งนั้น เต็มกระมังพี่น้องเอ้ยโอ้ยอดงามๆทั้งนั้น แป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เก็บยอดอ่อนๆได้ได้นี่อืมยอดงามๆพอแล้วโอ้ยมาเบิ่งหอยเฮามันตายเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยว่าสิอันนั้นสิแกงหั้นนะโอ้ยตายเป็นหลายหน่วยแล้วอันนี้มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงหอยเด้อพี่น้องฮะเน่าเบิดแล้วโอ้ยนี่เน่าแบบนี้นะนี่ <coughs> อืมเฝ้าเห็ดก่อนสิเน่าถิ่มจนเราบ่ได้กินอีกตัดก้นหอยได้พี่น้องเอ้ยแกงหอยก่อน
เด้อมาเด้อ
โอ้หอยเน่านะเออไปไปไผสิพาไปก็ออกไปเลยบ่หรืออะไรอ่ะพี่น้องว่าสิแกงหอยทางนั้นผัดโทรมาเอิ้นว่าสิอันน่ะไปคุจิโร่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ะโอ้ยขอยสิบ่ได้แกงแล้วหอยข่อยนี่ยังวะสิได้เตรียมตัวไปอันนี้เลยไปคุจิโร่แล้วบาดนี้ อ่ะแกงหอยก่อนเด้อพี่น้อง จะกินข้าวก่อนเด้อเนาะก่อนสิไปกะ อือ ตำข้าวเบื่อกับผักอีเลิศเด้อพี่น้องเด้อหมักเผ็ด ตำจนแหลกแบบนี้พี่น้องเอ้ย แกงหอยข่อย ใส่น้ำนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ใส่ข้าวเบื่อที่เขาตำรวมกับอ่าผักอีเลิศแล้วก็หมักเผ็ดลงไป นี่เนาะพี่น้องมันจะหอม ต้องตำแบบนี้ สูตรไผสูตรมันไผจะแกงแบบใดก็แล้วแต่ท่าน แกงแนวนี้
ใส่กำหนึ่ง
อ่ะพี่น้อง
กินข้าวละล่าแบบ
ใส่ผงนัว
ไปกิน
ใส่ผงนัวแล้วก็ต่อไปก็น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง
มาปลุกเฮา แอนมาปลุกไหม
เอาไปกด
เออ
น้ำปลาร้าปลาแดก
อืม
หิวข้าวเขาเลยปั้นข้าวละล่า
ใส่อีก
กำน้อยน้อย
นี่ไผสิใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่ท่านเด้อ ข้อยอยากได้ความหอมหัวสิงไคข้อยก็เลยใส่ อืม นี่ก็ไปเลย แกงอ่อมหอย
ล่างเด้ออยากมา อยากน้ำต้มใส่น้ำต้มใส่น้ำต้มล่าง
หอมปลาแดกปลาร้าเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำผักอีเลิศใส่กับข้าวเบื่อแบบนี้ หอมแกงง่ายๆ เมนูง่ายๆแต่อร่อยสุดเวอร์ น่ะสุดท้ายกับผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันหอมๆแล้วก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมกินบัด เอา มาเด้อกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงหอยขอกระตักเอาน้อยหนึ่ง เพราะว่าข้อยกินผู้เดียวเด้ นั่งเบิ่งน้องแม่ก่อนเด้อ มากินมากินข้าวนำกัน โอ้ยแม่มันไป ดูบุหรี่บ่ได้นี่เนาะ ทางนี้
ลูกเขาลูก
อ้าวสบายดีสิไปอันนั้น สิไปคุดจิโร่ก็ต้องปั้นเข่าสะก่อน เจียวต้องมาทางนี้
สบายดีเด้อจ้า
แล้วสาวตักน้อยเดียวบดกระจังตักอีกเนาะ
อืมแค่นั้นแหละกูตักหลาย
อ้ำ อืม เก่งเด้เก่งเด้กินเข่านี่นะ ก่อนอื่นต้องจำเจียวก่อน หอยเน่าไปจน กลายครึ่ง เพื่อได้แกงหอยเดียว น้องพิงตีกับผู้บ่าวผู้บ่าวมาตีพี่น้อง โอ้ยเห็ดบาปด้านคอยผู้บ่าวมาตีผม ไหวเลย ข้อหาแบบว่า ข้อหาแบบ
หืม
บ่รับรักเขานะ
อืม
เหตุให้เขาอกหัก
<laughs> ตั้งมานั่งลุง
เอาตังค์มาที่ลูก ข้อหาบ่รับรักผู้บ่าวผู้บ่าว ตบซะแต่แพ้เลยบาดนี้ โอ้ยตาเห็ดบาปเลยว่ะคนละดึกคลีนใส่น้ำหลัง
ว่าแต่
อืมทีละถีบเมื่อไว้กับคาน
นั่งเพียง
ยับเอายับเอาน้องเลย ยับไก่น้องเมฆเจ้า อืมอู้ยเก่ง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  อยู่กับเอื้อยเด้อแม่สิไปคุดจิโร่ได้มาทอด มาคุดจิโร่มาทอด อีหลาลุงมัน ต่อคลิปให้แม่แล้วก็เจ้าก็โพสให้แม่เด้อลูกเด้อ
เออ
วันนี้วันเสาร์ไปโรงเรียนเบิ่งน้องเด้อ
สบายดีจ้าปะลุง
แม่สมัครแอปมันเรียนออนไลน์ให้เด้อ ยินบอก
เรียนหนังสือ ว่าง
เรียนแค่สิบกว่านาทีสิบห้านาทีประมาณนั้น เรียนทุกมื้อ หลังจากเลิกโรงเรียนมาเลิก เลือกอันเวลาเรียนได้เจ้าเลือกเวลาใดเจ้าก็บอกแม่มาแม่ที่จะบอกเขา หกโมงบอกหรือเจ็ดโมง หกโมงแรง เอาเจ็ดโมงแรงบอก
อืม
เอาหกโมงแรงบอกหรือเอาหาโมง
ห้าโมง
ห้าโมงยังบ่ทันเนาะเพื่อจะมาตรงเฮียนอาบน้ำอาบในเตรียมตัวเฮียน
เจ็ดโมง
สิบโมงเอาหมอ
เฮียนในห้องเจ้าเองนะ จะคุยกับครูเลย
ไอ้
คุยภาษาอังกฤษ
อันนี้
เรียนภาษาอังกฤษ เป็นเขาบอกว่าในนั่นดอก
อันนี้
เบิ่งก่อน แม่สมัครไปแล้วคนเดียวคนส่งรหัสอันนั้นมาให้แม่ เด้อ แม่บอกไปแล้วมีน้องนำเพิ่นว่าน้องเฮียนนำก็ได้เด้อว่ะน้องยังว่าบ่เป็นเลยเขาหับแบบอะนะสามปีห้าสิบปีคอร์สนี่นะพี่น้องเอ้ยเก็บเงินเป็นปีแต่เพิ่นว่าว่าสามเดือนก็
对。
รู้เรื่องแล้วถ้าบ่ได้อีดีนะสามเดือนเบิ่งเด้อขอสิทดสอบเบิ่ง
Do.
อันสิได้อีดีบ่เขาอยากฮู้นะเขาสิตัวเฮาบ่เรียนผ่านอะนะโทรศัพท์ผ่านแอปวิดีโอคอลผ่านอันนี้ออนไลน์นะเขาเอิ้นมันออนไลน์จากอันอันนั้นครูยังขอเขาเอิ้นผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษบ่หรือว่าอีสังบ่รู้ครูพลังถ้าเบิ่งตัวจริงว่าสิพลังหรือว่าหรือลาว
ชิมชิม
สิถ่ายคลิปให้ เอฟซี
ลา
เบิ่ง เก่งอีหลีแม่กินข้าวนี่แกงหอยเขาก็ตักออกมาคือๆน้อยๆหนึ่งจักหลายก็กินบ่เบิดมันสิเป็นหยังเพื่อสิเศร้าเนาะแพ้เป็นเนี่ยกันเนาะโอ้ย
เพราะว่าอยู่เราเป็นผู้ชาย
แม่เว้าหยอก เอฟ ซี ลูกแม่เว้าหยอก เอฟ ซี
แล้วไปเห็น
เล็บเพิ่นขูดเอง
โอ้เล็บก็เงาตัว
อืม
มากระจับ
แก้เสือเหินนะ พูดไปเลย
โอ้
แม่ยังแบบเล็บไปขูดเอาท่าใดยังว่า
เป็นตะเจ็บ
เออ
เราจะไปหาเขามาโรงเรียนเขาก็นึกว่ารถล่ม
อืม เจ้าคิดว่านะ
อืม คือรถล่ม
อืม
จะกินหอยสิบ่จ๊ะ
อืม คุณบายเพชร อ้ำ อ้ำ
กินน่ะ
อิ่มแล้ว กินน้ำไหมครับหืม เอาน้ำไว้เอ้ย เก่งบักหลาอิ่มแล้ว เก่งหลาย
ปาลัด โอ้
อืม
โอ้ โอ้
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
แอแอแอ